กสบายดีสบายดียินดีตอนหับเข้าสู่่องพีเคคนหักเรื่องการเกษตรกษัตริม,มืโมนีจะพามาเบ่งบรรยากาศอยู่ทองให้ทองหนาเนาะซึ่งกะเป็นอันบรรยากาศอยู่ทองนาของข้าพระเจ้าเองเนาะกะตัวนี้กะจะเป็นเทียงพักพรย้อนอารมณ์มือวันเสาวันท,ทิ์หรือวันพระกราชการเนาะเป็นเฮ็ดไหวเพื่อพักพรย้อนอารมณ์มูคูมายาม หรือญาติพี่น้องมาแต่ไก่มาแต่ไก่ก็ยินดีตอนหับเนาะผู้ใดอยากพักผ่อนย้อนอารมณ์บรรยากาศแบบนี้บรรยากาศดีๆบรรยากาศทองหายทองหน้าก็มีเอ่ามีเที่ยงพักผ่อนแน่ก็มีอันตู้แต่งอยู่ครัวกินอ่าห้องน้ำห้องในถือว่าครบถ้วนก็มียางอ่ามีทางทองหายทองหน้าส่วนยางพลาเล็กน้อยในทางลังคาพระเจ้าก็จะเป็นส่วนหยาสำหรับอ่า เลี้ยงแบกก็ถือว่าเคียงพักผ่อนย้อนอารมณ์ถือว่าเห็ดอย่างบบท่านแล้วเนาะหากะหากะเห็ดก็คอยเห็ดวันเสาร์วันอาทิตย์นะก็เป็นหลักก็จจะเป็นทางอีพอรหรือว่าอีปูเนาะพ่อปูเป็นผู้โอ้เรมักสั่งอ่าเรมักเห็ดนะ,นะบรรยากาศโอ้โคตรดีพี่น้องโคตรมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้คือว่าความสุขที่เฮาสมาถสั่งโดยตัวเองได้พี่น้องเนาะถึงจะบนลูลาแต่ก็มีคุณค่าทางด้านจิตใจและก็มีความสุขเนาะสิ่งที่ประทับใจในสิ่งที่เฮาเหตได้โดยน้ำพักน้ำแห้งของเฮาบรรยากาศก็กสิบป,ประมาณนี้เนาะก็มีทองให้ทองหน้าอยู่ไต่ห่มไผ่นี่ใต้เขาไม่สร้างไผ่ เย็นเย็นพี่น้องเนาะแะก็นีน้องปูน้องปลาไว้ตึกเบ็ดใส่หม้อหลังจากเบิงบรรยากาศอาเชียงไฮเชียง,งนาแล้วก็ชิพามาหาปูหปาปลาหาหาบดไกลๆนี่แหละเนาะเออปลูกเองกินเองเลี้ยงเองกินเองพี่น้องเนาะโอ้ชิได้ความพักภูมิใจปลูกเองกินเองเลี้ยงเองกินเองภูมิใจ ได้ลดศาสตร์ปลอดภัยสารพิษเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมพี่น้เนาะบรรยากาศน้ำเสา่ามาเบ่งน้ำกันบ่เนี่ยเนาะว่ามันชมานหรือบระมานสำหรับเบอร์นี้เนาะเออภาลูกสาวหลา่าลูกสาวหล่าเด้อเป็นมือกล่องโมนี่อ่าภาพอาจจะบคุคคลชัดเจนปะใด้เนาะแล้วก็บบคุคคลอันหนึ่งปะใด้ก็เป็นอย่างเนาะยอย่าว้ากันกันเร็วกันเนาะ ก็ถือว่าบรรยากาศโดยรวมถือว่าดีดีพี่น้องเนาะมีความสุขพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยากสั่งเองเห็ดเองได้เ้วยความสุขแบบนี้ถือว่าต้นทุ้นก็ุมบร้หลายเนาะถือว่าเป็นการสั่งโดยน้ำพักน้ำแห้งของเ้าบัดนี้มารุ่นกันว่าเฮาสิมานหรือบม่มาเนาะ เห่งลกน่งแหลเหน่งลกเรื่งเ่งแหกมัเนี่ยตัวกกมันตัวล็กแฮกมันกางชิมาแล้ัตัวแกมันมาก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 ากเล็กน่มามาแล้วตัวลรกอหกมันมาแล้วเอาตัวต่อไปบ้

นี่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 ผลงานมือน,นีล้วนๆผลงานร้วนๆตัดเละตัดเละตัดเละเล็ดตัดเละดดึงเลย ไม่ฆ่าให้มันกินแล,นะล้วเล่นก็เบ็ดเบ็่มาเน่าเน่าเล่นกันเลยมีแต่ว่าอาหารเช้ามื้อนี้อาหารเช้ามื้อนี้เนาะเบ็ดเบ็ดมาไม่ไม่มามาปลาเลี้ยงเองกินเองพี่น้องไม่ทไมไว้คมปลูกเองกินเองบรรยากาศ กำลังจากได้อาหารการกินแล้วบนน้เฮาก็มาบึงสัตว์ซาวาสิงบึงงวเบึงควายให้เกลือให้น้ำมาเนาะล้วกำลังจากนั้นจึงคอยกับบานกับซอง นี่สุดรางค์พี่โปอะๆๆอะตะลงเนี่ยนะครับคนเก่งอะนั่นอะๆๆ เล่นปากกับเ็าแกลเกี่ยวเลยจีรักแน่นเลยหลังจากเบิ่งงัวเบิ่งควายแล้วเขาก็มาแต่งยุคกินด้วยอาหารที่เขาหามื้ำเสาก็คือไวายขมและปลาเนาะไวายขมและปลาเนนที่เขาตึกเบ็ดได้กับพผอมกับลูกสาวละ กะถือว่าโอ้ยพี่น้องเลยเนะาะรสชาติ์แสบกินน้ำรูกินน้ำเมียทำกลางบรรยากาศกองตน้นไผ่อ่ทองไห้ทองหน้าโอ้ยโคตรมีความสุขพี่น,น้องนะอ่ะไพ่มักชีวิตแบบนี้กะอ่ะสวยกดไลค์กดแชร์กดแชร์เด้อเมื่อไรเด้อได้ปลามากิน để ba để vái mà nhạc nè, nhạc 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 là nhạc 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 đi nhạc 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 บายบายแลโอกาสหนะพบกันใหม่เด้อม้อนี้เอาเานิ้ก่อนเนาะพอหอมปากหอมคอสบายดี